สวัสดีครับผมต่อเชียงใหม่นะครับ จากเว็บกันขโมยรถ .com วันนี้วันที่สี่นะครับ เดือนเมษายนสองห้าหกเนาะ KSR ตัวสตาร์ทาวเนาะ New KSR ไมล์รถอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเฮ้ยอ๋อหนึ่งหมื่นหกพันกว่ากิโลนะครับ ไมล์เท่เลยอ่า ก็รถสีดำนะครับ สวยเลย อ่า ตามที่โจรขโมยกันนะครับ เขาใช้เหล็กแหลมๆนะครับ แทงที่รูกุญแจ แทงปุ๊บบิดรูกุญแจเลยพังเขาเลยสตาร์ทรถหนีไปเลยเนาะอ่า ดังนั้น พวกผู้ผลิตพวก Honda เขาได้ทำที่ปิดรูกุญแจไว้ไหมครับ แต่ถึงปิดมาโจรก็ไม่เหล็กไปเองฝังลูกกุญแจมันแล้วก็เปิดรูกุญแจแม่เหล็กปุ๊บก็ใช้เหล็กแหลมแทงบิดรูกุญแจก็มันจะทะลวงนะครับไปเป็น on ล็อกคอก็จะหลุดก็ขโมยรถไปเลยเนาะ เราจะมาโชว์การขโมยดูนะครับการขโมยผมกดล็อกสองครั้งนะครับ กดล็อกสองครั้ง ตึกตึกถ้าใครโดนรถเรานะครับ รถจะไม่ร้องนะครับ จะไม่รบกวนชาวบ้าน การขโมยทั่วไปโดนรถก็จะร้องก็เขาจะรำคาญกันนะครับ ของผมจะไม่ร้อง ของผมจะร้องต่อเมื่อมีคนใช้กุญแจผี สมมุตินี่กุญแจผีนะครับ แทงเข้าไปปุ๊บ น้องลองสตาร์ทรถนะเดี๋ยวไอ้บิดนะ เดี๋ยวผมจะลองบิดกุญแจให้เป็น on ลองลองสตาร์ทรถดูเนาะ รุ่นนี้สตาร์ทเดี๋ยวผมจะบิดนะครับ บิดปุ๊บ ตัดนะครับ ติดหรอ ไม่ติดนะครับ บิดกลับ ก็ไม่หยุดนะครับ จะหยุดต่อเมื่อปลดล็อก จะหยุดต่อเมื่อที่ปลดล็อกที่รีโมทเท่านั้นเนาะ อ่า แต่การขโมยเราพิเศษกับชาวบ้านคือ กันน้ำนะครับ ขี่รถตากฝนได้เลย ขโมยทั่วไปขี่รถตากฝนปุ๊บน้ำเข้าก็พังแล้วเนาะ อ่า เดี๋ยวผมจะมาสั่งสตาร์ทที่รีโมทให้ดูนะครับ กดปุ่มไฟฟ้าที่รีโมทกดสองครั้งนะครับ ตึ๊กตึ๊กรีโมทเปิดกุญแจรถน้องสตาร์ทเท้าสิ รถก็ติด รถติดเลยนะครับ ถ้าอยากดับเครื่องกดปุ่มปลดล็อกนะครับ อ่า ถ้าสมมุติมีโจรใช้กุญแจผีนะครับ แทงรูกุญแจรถเราไป แทงปุ๊บบิด อ่า น้องลองสตาร์ทรถเรา สมมุติเราลืมล็อกรถ พอสตาร์ทรถเราไป เราเห็นพอดี เฮ้ย ระยะร้อยเมตร มีคนมาขโมยรถเราให้เรากดปุ่มล็อกนะครับ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ รถจะดับนะครับ แต่เสียงจะไม่หยุดร้องเนาะ ถึงบิดกลับ ก็จะไม่หยุดนะครับ จะหยุดต่อเมื่อมาปลดล็อก อ่า กันขโมยรับประกันให้หนึ่งปีนะครับ แถมรีโมทให้สองตัวนะครับ เว็บไซต์ผมนะครับ เว็บกันขโมยรถ .com หรือว่า search ใน Facebook นะครับ พิมพ์คำว่าร้านกันขโมยรถเนาะ ลองไปค้นๆดู โอเคครับ ติดไปแค่คันเนาะ วันนี้วันที่สี่ เมษายนสองห้าหกครับ ขอบคุณครับ